จะพาคนเข้ามาก็ ในเรื่องของการสัมผัสพลังให้ได้ตรงนี้นะ มันก็ สำคัญอยู่เหมือนกัน ก็ยังไม่ แต่ก็นะค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็จะมีความชำนาญกันเอง คือว่า ให้ เขาว่างนั่นแหละให้เขาว่างๆความว่างนี่มันก็สำคัญ ความว่างนี่ก็ใช้ได้ในทุกๆเรื่องนะ ที่จริงแล้ว มาสเตอร์ก็แค่ ประยุกต์รูปนาม ขันธ์ห้า ของเรานี่แหละ การทำงานของรูปนามนี่แหละนะแล้วก็เอามาประยุกต์ ให้เชื่อมกับพลังชีวิต แล้วก็ ไปเชื่อมกับ พลังงาน ควอนตัม พลังงานควอนตัมของเราเนี่ยนะ มันเป็นพลังงานในระดับของ จิตวิญญาณ ไม่ใช่พลังงานควอนตัม เป็นสนามพลังงานสนามแม่เหล็กพลังงานคลื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะเป็นคลื่นระดับของจิตวิญญาณตรงเนี้ย แล้วก็ มันเอามาโปรแกรมพลังชีวิตอีกทีหนึ่ง การทำงานมันจะเป็นทอดๆอย่างนี้แหละ จากละเอียดที่สุด นะ ก็มาเจอ คือมาเหมือนกับเราเจอความถี่สูงๆแล้วเราก็มาหาร ไปสอง โดนพลังชีวิตเข้าไปก็หารมาสองแล้วก็มาเจอ ชีวิตของเราพลังชีวิตของเรา ก็หารลงไปอีก ที่ พอหารลงไปอีกทีนี้มันก็จะ สื่อสารกับ ธาตุขันธ์เราได้เลยทีนี้
อืม
จากจิตเรานี่แหละ แปลงจากความคิดของเราเนี่ยการปรุงแต่งในรูปนามนั่นแหละมาเป็นรูปธรรมให้ได้ใช่ไหม ในตรงเนี้ยอย่างเช่น ความคิด เป็นทุกข์สมมตินะ แต่ไม่ใช่เราคิด แล้วก็ไม่ใช่เราทุกข์ ไอ้ตรงเนี้ย ในรูปนามเนี่ยมาสเตอร์เคยบอก เคยบอกไว้นะ ความคิดเป็นทุกข์แต่ไม่ใช่เราคิดแล้วก็ไม่ใช่เราทุกข์
ความคิดเป็นทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ไม่ใช่เราคิด
ถ้ายังคิดว่าเราคิด แล้วมีเรามีเขาในความคิด มันก็ คือยัง มีอัตตาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็แค่นี้แหละ ทีนี้ การที่เราใช้ความคิดเนี่ยได้ไปครั้งแรกปุ๊บใช่ไหม แล้วเราว่าง ช่วงที่เราว่างนั่นแหละ มันจะสื่อสารพลังงานมันจะเข้าสื่อสารได้ในทุกๆมิติ ถ้าเราไม่ว่างเนี่ยทำงานพลังงานทำงานไม่ได้ เหมือนที่มีพระรูปหนึ่งเนาะที่ท่าน เป็น อะไรอะที่ได้คุยแล้วมาสเตอร์ได้คุยเนาะ
เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
พระที่เป็นท่านเป็นมะเร็งเนาะแล้วท่านก็
อือฮึ
นั่งสมาธิด้วย
อือฮึ
เนี่ยท่านนั่งสมาธิเพื่อที่จะหลบเวทนาในตัวของท่านแหละ
อือฮึ
เพราะว่าเวลาที่จิตเป็นสมาธิเนี่ยมันดิ่งไปที่ตัวสมาธิ
ค่ะ
ของท่านเนี่ยเป็นสมถะ
ค่ะ
สมถะเนี่ยมันจะนิ่งแล้วมันจะกำหนดอยู่ที่อารมณ์เดียว ถ้าท่านดูลมหายใจเนี่ย ท่านก็จะ รู้ที่ลมหายใจอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาสเตอร์คิดว่าท่านไม่ดูลมหายใจหรอกนะ ท่านอาจจะเอาอะไรก็ได้ เป็นวิหารธรรมเป็น องค์ภาวนานะ อะไรก็ได้
ค่ะ
เพื่อจะหลบอาการเจ็บปวดเวทนาที่มันเกิดใช่ไหม ทีนี้เวลาที่ท่านสัมผัสพลังเนี่ย เวลาที่ท่านมาจิตมันมาอยู่ที่ตรงพลังปุ๊บนะ ท่านก็ ไม่รู้สึกอาการเจ็บปวด นะ ท่านจิตท่านก็ว่างอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ท่านก็มีโอกาสจะหายได้ไว
ค่ะ
แต่เราเช็คดูแล้วท่านมัน คืออาการของท่าน ยังว่างไม่เต็มที่นะ ถ้าว่างกว่านี้นิดเดียวนะท่าน ก็จะไวมากๆเนาะ
อือฮึ
นะก็ พวกเราโชคดีเนาะได้มาเจอ ที่เราได้มาเจอกัน
ตอนนี้ห้องสมาชิกก็ยังฟังอยู่นะเจ้าค่ะ
สมาชิกฟังอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทุกคนแหละโชคดีที่ได้มาเจอกันทั้งหมดทั้งสมาชิกด้วย แล้วก็เราทุกคนนั่นแหละได้ฟัง ที่ได้มาเจอกันได้มาเจอพลังงานตรงนี้แล้วก็มาเข้าใจเรื่องของรูปนาม ต่างๆ ก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะพวกเรา ก็น่าจะ ทำงานตรงนี้ได้สำเร็จ อีกไม่นานเนาะ ก็ทุกคน ก็จะหายโรคหายภัยกัน คือความว่างนั่นแหละที่มันจะ ช่วยได้เยอะมากๆลดอัตตาแล้วก็มีศรัทธาในสิ่งนี้ ความศรัทธาพระเจ้าก็บอกแล้วมันไปถึงนิพพานได้ นะ มันพาเราไปถึงนิพพานได้ทำไมมันจะพาเราไปให้หายแค่โรคภัยไข้เจ็บเป็นเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย มันไม่ได้ยากเย็นใช่ไหม ศรัทธาปาโมทย์ปิติปัสสัทธิ อันนี้มาสเตอร์เคยบอกแล้วนะ ศรัทธาปาโมทย์ปิติปัสสัทธิใช่ไหม แล้วก็ไปสุข ไปสมาธิ ยถาภูตญาณทัศนะ วิราคะ นิพพิทาอะไรต่างๆเนี่ยก็ สุดท้ายก็หลุด พ้น แต่นี้ไอ้ฝั่งที่เป็นฝั่งทุกข์เนี่ยนะ มันก็เป็นได้สารพัดที่จะเป็นเนาะ ฝั่งทุกข์เนี่ย ทีนี้เรามองทุกข์ให้เป็นศรัทธาให้ได้ เรามองความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอ๋อความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้เพราะมันมี ความที่ อนิจจังความที่มันไม่เที่ยง ความที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และทีนี้ทุกคนก็จะเข้าใจว่า โลกที่เราเป็นอยู่ทุกเวลานะ โลกเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะ จังหวะที่เราลืมมันก็มีจังหวะที่เราไปเรื่องอื่นมันก็ไปเอ๊ะแทนที่เราจะไปคิดเรื่องอื่นเนี่ย เราอยู่กับโลกเนี่ยนะ เรามาคิดเรื่องของพลังสัมผัสพลังมา MSR แล้วเข้ารหัสเชื่อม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 ตลอดเวลา นะ นำสายพลังงานตรงเนี้ยเข้าไปหล่อเลี้ยงซ่อมแซมตลอดเวลานะ แป๊บเดียวอ่ะไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็คลายกันหมด